คุณออกนอกเส้นทาง
มึงบอกกูมาสิให้ออกนอกเส้นทางซะอีกสิริ
กลับรถ กลับรถ
โอ
กลับ้รถ
ยตายบาดนี้
ยังบ่ตายดอกยังเว้าได้อยู่
กูคือมาปวดหัวแท้น้อบาดนี้
ยาพาราอยู่คอนโซลหน้ารถน้ำดื่มอยู่ประตูขวา
รู้อีก แล้วมันอยู่ไสล่ะหม้องกลับรถน่ะ
ไปตามทางนั้นละเดียวมันกะมีเอง
ถ้ามันบ่มีเดะเอ้า มันบ่แม่นจักรยานเดะพอสิอวยกลับคืนโลดเนี่ย
บ่มีกะคือบ่มีตั่วเนาะกูกะบอกมาตามฮอยรถเขาคือกัน
สรุปนี่บ่ได้มีแผนที่หยัง มาตามฮอยรถเขา
แม้นแล้วที่แปลว่าใช่เลย
Okay.